ดึงดึงดึงเอ้ยอุดแหลก แหลกโอ้ยแหลก ชาร์จแบตอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ทำไมแหลกขนาดนี้ อ้าวโหลดขึ้นไม่ได้ โอ้ด้านนี้ โอ้ โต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 ใครดูมั่ง มีใครดูไหม ไม่มี จริงจริงจริง เฮ้ยเฮ้ยเจอเอ้ยเอ้ยบักบัก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบักเถอะ อ้าอย่าบักอ๋อ อ๋อ เอา มันบัก บักแล้วก็ตาย โถ่ เฮ้ย ไปหาเล่นแบบไอ้ ไปหาดูในหุ่นดีกว่า มีเซิร์ฟไหนให้เล่นบ้าง หาดูในหุ่นดีกว่า ถ้าใครอยากเล่นก็ดูตาม IP นะครับ IP ทิ้งไว้แล้วด้านล่าง อ่ะแล้ว อ่ะบักอีกต่อไปอ่ะบัก โอ้ย อะไรเนี่ยอ้าวหลุดจากไมค์ครับอีก เออเจริญ เนาะเจริญอีก เจริญอีก ฮะเจริญแท้ โห เดี๋ยวเข้าไปเล่นไคซิกเลย เดี๋ยวเข้าไปเล่นไคซิกก็เข้าไม่ได้อีก เออใช่ นอกจากเข้าแต่ไมค์ครับ โหเอ้ย ไม่มีคนดู ต้องพิมพ์บอก ดูยัง โถ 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 นั่น ป้าโกป้าป้าโกป้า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 โก ป้า ป้าโกป้ามาเล่นอันนี้ดีกว่า พวกพี่โพโพพี่โพพี่ มันแหลกก็สตรีมไปด้วย เล่นไปด้วย มันแหลก โพพี่โพพี่โพโพนั่นนะ โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ย ทำไมมันแหลกจังแหลกจัง ทำไมถึงแหลกขนาดนี้หลุดได้ตลอดเวลาเลย เร็วๆไปได้ เร็วๆไปได้ เร็วๆไปได้ใครดูช่วยตอบที เล่นแบบไม่ใช่ texture ได้ texture แล้วหลุด เฮ้ยแหลกขนาดไม่ใช่ texture ยังแหลกเลย สตรีมไปมันแหลกจริงๆอัดคลิปยังไม่ขนาดนี้เอ้า ใครซิกได้ไหม ใครซิก FPS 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 FPS. ใครดูเนาะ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  ใคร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 ดูเนาะใครดูเนาะใครดูเนาะใครดูเนาะ ใครดูผู้ใดดูใครดูผู้ใดดูใคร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 ดู ใครใครใครดูใครดูผู้ใดดู ใครดูใครดู ปืนเรากากมากมากมาก ถ้าเราไม่มีปืนก็ต้องไปเล่นซ่อนแอบ เนาะ เอาอันนี้ดีกว่า Top Shooter นี่แหละ กดสิ เริ่มกันเถอะ เอาหัวหน้า ปลดออกจากห้องปลดออกจากห้อง โอ้ยหัวหน้าเอ้ย ไม่เริ่มสักทีแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ Top Shooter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  ไปเริ่มได้ เริ่มเกม เดี๋ยวคน ไม่ได้ยินเสียง โอ้มันก็ดังเกินไป
Round start.
เอ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้า
First blood. Double kill. Kill. Invincible.
โถ่ เล่นแบบนี้แล้วไม่เห็นเป็นไรเลยแค่เล่นนี้ก็ได้
Double kill. Invincible. Go crazy.
ไว้
Double kill.
นี่มันคืออะไร เออใครมันยิง ไปไปเถอะ
Double kill.
โอ้ เด็กคิด
Reloading. Double kill. So crazy. Invincible. So crazy.
นะ
Unbelievable. Unbelievable. Unstoppable.
โอ้ เจ็บเลย
Unstoppable. Dominating.
สตรอเบอรี่
Ace killer.
ไม่มีอะไรหร บอกใคร
Ace killer. Ace killer.
อะไรอะไร ปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเถอะใครรู้ โอ้ ไม่มีใครดูเลย เอาสัก20 นาทีก็จะหยุด
Double kill. Double kill. Invincible. Double kill. Double kill. Invincible.
สไนนะ จะอัดคลิป
Double kill.
อัดคลิป part 2นะครับ
Double kill.
เสียงเหมือนโหลด ส่งไปแล้วครับ เคยส่งไปแล้ว ส่งไม่ต้องส่งอีกก็ได้ ผม ส่งเข้ามาเองจะโดน
Reloading. Double kill.
ขึ้นอกไม่ต้อง
Double kill. Invincible. So crazy. Double kill.
Double kill double kill double kill.
Double kill. Double kill. Invincible. So crazy. Unbelievable. Unstoppable. Double kill. Double kill. Reloading. Kill. Double kill. Double kill. Invincible. Invincible.
เขาได้68มันได้50
So crazy. Unbelievable.
สี่ได้
Double kill. Unbelievable. Unstoppable. Double kill. Double kill.
ชนะ
Rebels win.
เย้ ชนะ ลูกสองปึ๊บชนะเลย
Smoke out. Clear. Go, go, go.
Go, go, go! Round start.
การ์ตูนที่
Ace killer. Double kill. Double kill. Invincible. So crazy. Invincible. Reloading. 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 Double kill. Invincible. In the hole. So crazy. Double kill. Double kill.
You win. Round start. Double kill. Invincible. So crazy. Unbelievable. Unstoppable.
Fire in the hole!
Double kill. Kill. Invincible.
Reloading.
So crazy. Dominating.
Fire in the hole!
Double kill.
Reloading. Fire in the hole!
Ace killer. Double kill. Double kill. Invincible. So crazy. Invincible. Unbelievable. So crazy. Unstoppable. Alliance wins. Round start.
Fire in the hole!
Ace killer. Ace killer. Double kill. Double kill. Double kill. Invincible. Reloading. Invincible. So crazy. Reloading. Unbelievable. Fire in the hole. Fire in the hole. Dominating. Ace killer. Invincible. Rebels win.
ไอ้กากไอ้กากกากกากไอ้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 กาก
Smoke out!
สวัสดีครับก็วันนี้จะไปแข่งขันระหว่าง ห้องเรียนนะครับประเทศจีนนะครับบาย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบาย